บ้านไง
ขึ้นคอม
อ๋อ ขึ้นคอมขึ้นคอมขึ้นคอมมันนะขึ้นคอม
ดีดึงดีดึง ดีดึงแล้วมาจ้าดีดึง
ดีดึงแล้วมันนะดีดึง
เจ็บจริงโอ้ยเจ็บจริงโอ้ยเจ็บจริงจะมาจ้าเจ็บจริง
ทีนี้เอาจริงกันนะเอาจริงกันเลย
สุดยอด
อ่ะฮะ
มึไม่ผมดีป่ะใครต้องร้องเลย1 2 3
ขึ้นคอม
สุดยอดเลย ไอ้เหี้ยดีจัง มึงร้องก่อนดิ
ขึ้นคอม
แผนเจนจะจ้องจะขึ้นคอมอย่างเดียวเลย
อะไรอ่ะ เจ็บอิ่ม
เจ็บจริงเจ็บจริง
อย่าไปเน้นขนาดนั้นดิเอ
เจ็บจริง
เอ๊ะอย่าทะลึ่งดิเดี๋ยวมันเสีย
ต้องมีสติเลยมีสติเลย
ทั้งคณะนะ
เอาคนคิด
คนที่ตกใจจะคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้น
อ๋อ
ไอ้บ้า
เอาครับ
ขึ้นคอมขึ้นคอมขึ้นคอมมานะขึ้นคอม
เฮ้
ดีดึงดีดึงดีดึงแล้วมาจ้าดีดึง
ดีดึงแล้วมาจ้า เฮ้
เจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอ้เจ็บจริงจะมาจ้าเจ็บจริงโอ้
แสบแย่อะแสบแย่สาบแย่จะมาจะแสบแย่โอ๊ย
ดีดึง ดีดึง ดีดึงจะมาจ้าดีดึง
ขึ้นคอมขึ้นคอมขึ้นคอมมานะขึ้นคอม
ดีดึงเจ็บจริงเออเจ็บจริงจะมาจ้าเจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอ้เจ็บจริงจะมาจ้าเจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บจริงจะมาจ้าจริงเจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอ้เจ็บจริงจะมาจ้าเจ็บจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จแล้ว
เอ็ม
ไอ้มุกอย่างนี้มันต้องให้ผมด้วยผมไม่เข้าใจเลย
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งคณะนะครับเป็นมึงคนเดียว นะครับคำวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ